เกิดเป็นคำถาม แห่งความข้องใจ เกิดมาเพื่อใคร ต้องเดินไปทางใด อีกกี่คำถาม ออกจากหัวใจ สุขทุกข์ของใคร ไม่มีอะไรแน่นอน
เหตุที่อาจารย์เนี่ยกล้าพูดนะคะว่าสถาบันพาตัวใจกลับบ้านแห่งนี้เนี่ย เป็นของชาวโลกทุกคนเพราะว่าที่นี่ได้บรรจุสูตรสันติภาพของโลก The Formula for World Peace ไว้บนแผ่นโลหะที่ติดไว้ที่สถาบันพาตัวใจกลับบ้านแห่งนี้ฉะนั้นใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถเนี่ยมาดูได้นะคะว่ามันเกี่ยวข้องกับงานของอาจารย์เนี่ยสุภวรรณอย่างไรแล้วก็เกี่ยวข้องกับคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยอย่างไรด้วยเป็นเรื่องโดยตรงเลยค่ะที่จริงแล้วคำสอนของพระเจ้าของเราเนี่ยสามารถที่จะให้สันติภาพแก่ชาวโลกเนี่ยมานานแล้วถ้าทุกคนเนี่ยสามารถเข้าใจเรื่องการฝึกสติปัฏฐานฉะนั้นจากจุดนี้ไปเนี่ยจึงเป็นเรื่องสำคัญมากที่พวกเรานะคะเริ่มต้นจากที่พวกเราที่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ Supawan Green เนี่ยก่อนว่า เราจะปฏิบัติตัวอย่างไรต่อของขวัญชิ้นนี้นะคะที่อาจารย์คิดว่าเบื้องบนเนี่ยเป็นผู้ให้มาเบื้องบนเนี่ยมีความต้องการที่จะให้สถาบันพาตัวใจกลับบ้านเนี่ยแห่งนี้เนี่ยนะคะเกิดขึ้นแม้องค์พระคันธาระราชบรมนาถบพิตรนะคะท่านก็ยังเลือกที่อยู่ของท่านด้วยเรื่องนี้เนี่ยมันมีประวัติต้องพวกเราต้องกลับไปอ่านนะคะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยที่สถาบันพาตัวใจกลับบ้านแห่งนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนเป็นเรื่องที่ถูกกำหนดมาแล้วทุกอย่างมันจึงเกิดเนี่ยได้ง่ายขึ้นฉะนั้นอาจารย์เนี่ยจึงอยากจะขอคุยกับพวกเราเริ่มต้นที่กลุ่มลูกศิษย์ของอาจารย์สุภวรรณก่อนนะคะว่า พวกเราจะต้องมีความรับผิดชอบร่วมกันว่าสถาบันแห่งนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นของอาจารย์สุภวรรณไม่ใช่เป็นของชมรมแต่พวกเราเป็นของพวกเราทุกคนซึ่งพวกเราจะต้องรับผิดชอบในแง่ที่เรียกว่าเอาชีวิตมาใส่ทำให้มันเกิดชีวาขึ้นมาเพราะว่าลูกศิษย์เนี่ยหลายคนเนี่ยเป็นห่วงว่าถ้าอาจารย์สุภวรรณไม่อยู่เมืองไทยแล้วกลับไปอังกฤษแล้วเนี่ยสถาบันเนี่ยมันก็จะเศร้าสร้อยเหงาหงอยนะคะขาดชีวิตชีวาตรงนี้นะคะพวกเราต้องเข้าใจใหม่ต้องทำความเข้าใจใหม่ไม่ว่าอาจารย์จะอยู่ที่อังกฤษหรือว่าอยู่ที่เมืองไทยอยู่ที่สถาบันแห่งนี้ มันไม่มีความแตกต่างกัน สถานที่แห่งนี้นะคะเป็นสถานที่ที่จะสืบทอดความรู้ที่สำคัญที่สุดของพระพุทธเจ้าของพระบรมศาสดาของเรานะคะที่ท่านทำงานหนักเหลือเกินยี่สิบอสงไขยแสนมหากัปนะคะกว่าที่ท่านจะได้ความรู้เนี่ยเหล่านี้มานะคะเผื่อแผ่ให้เรา แล้วก็พุทธสาวกเนี่ยทุกรุ่นก็สืบทอดเนี่ยคำสอนในเรื่องนิพพานที่เป็นแก่นธรรมที่จะช่วยคนเนี่ยพ้นทุกข์เนี่ยได้อย่างแท้จริงมาจนถึงรุ่นนี้เนี่ยของเราอาจารย์ก็เรียกว่าโชคดีมากหรือว่ามีบารมีนะคะที่สามารถเข้าใจเนี่ยคำสอนในเรื่องแก่นธรรมเรื่องนิพพานที่จะช่วยให้ตัวเองพ้นทุกข์และตอนนี้ก็กำลังเผื่อแผ่ให้ผู้อื่นเนี่ยได้พ้นทุกข์ไปด้วยฉะนั้นส่วนนี้นะคะพวกเราเนี่ยจะต้องพยายามเข้าใจว่านี่ไม่ใช่เป็นงานของอาจารย์สุภวรรณเท่านั้น แต่เป็นงานของพวกเราที่เป็นลูกศิษย์ที่เข้าถึงแก่นธรรมนี้แล้วเนี่ยจะต้องรับช่วงต่อไป จะต้องรับช่วงต่อไปค่ะเพื่อประโยชน์ให้กับลูกหลานเหลนโหลน โหลนของเราอาจารย์เนี่ยเป็นเพียงทางผ่านเท่านั้นเป็นเพียงหัวหอกที่เอาความรู้เนี่ยสำคัญพวกนี้เนี่ยให้กับพวกเราแต่พวกเราเนี่ยทุกคนจำเป็นจะต้องสานต่อเพื่อประโยชน์ของมนุษย์ทุกคนโดยเฉพาะครอบครัวของเราฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพวกเราจะต้องมี sense of belonging ก็คือว่าจะต้องมีความรู้สึกว่าฉันเป็นเจ้าของนี่ด้วยแม้คุณจะไม่ได้ลงในเรื่องของเงินที่มาสร้างสถาบันไม่เคยลงเลยสักสักบาทหนึ่งสิบบาทไม่เคยตรงนี้ไม่ใช่เรื่องสำคัญไม่ใช่เลย สิ่งที่คุณสามารถเนี่ยนะคะหยิบยื่นให้คือแรงงาน แรงงานกายแรงงานใจที่จะมาทำให้สถานที่นี้มันมีชีวิตชีวาขึ้นมาทำให้ความรู้เนี่ยของอาจารย์เนี่ยสามารถกระจายออกไปซึ่งเดี๋ยวนี้นะคะไม่ว่าอาจารย์จะอยู่ที่ไหนหรือแม้กระทั่งอาจารย์เนี่ยตายไปแล้วก็ตามตรงนี้ไม่สำคัญเลยเราสามารถใช้เทคโนโลยีได้ใช่ไหมคะเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยเราใช้กันเครื่องพวกนี้เราสามารถใช้เทคโนโลยีที่จะเอาความรู้วันนี้เนี่ยกระจายออกไปเนี่ยให้กับคนรุ่นหลังไม่จำเป็นที่จะต้องหาคนมาสอนแทนอาจารย์สุภวรรณ ครูบาอาจารย์แต่ละคนนะคะแต่ละท่านเนี่ยล้วนมีบุคลิกลักษณะที่เรียกว่าเฉพาะเจาะจงเนี่ยของตัวเองแล้วไม่มีใครสามารถที่จะมาสอนแทนได้โดยเฉพาะอาจารย์สุภวรรณเนี่ยนะคะไม่จำเป็นเลยนี่คือสาเหตุที่อาจารย์เนี่ยอัดคลิปเอาไว้เตรียมตัวไว้หมดเนี่ยทุกอย่างเลยนะคะคำสอนต่างๆไม่จำเป็นที่จะต้องให้ใครมาตีความอาจารย์เนี่ยพยายามอธิบายทุกอย่างนะคะอย่างรัดกุมอย่างชัดเจนเพื่อว่ามันจะได้ไม่เป็นปัญหาหลังจากที่อาจารย์เนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากที่อาจารย์ต้องการที่จะบอกลูกศิษย์ให้เข้าใจเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยอย่างชัดเจนแล้วก็ช่วยกันทุกคนนะคะจะต้องช่วยกันสานต่อนี่ไม่ใช่ทำเพื่ออาจารย์สุภวรรณแต่นี่เป็นเรื่องของการช่วยกันจรรโลงพุทธศาสนาจรรโลงแก่นธรรมในเรื่องการพ้นทุกข์ในเรื่องการไปนิพพานแหกคุกชีวิตไปนิพพานเนี่ยให้มันมีชีวิตเนี่ยได้อยู่ต่อไปอีกสักร้อยปีสองร้อยปีก็ยังดี ซึ่งอาจารย์ไม่สามารถทำได้คนเดียว ทีมงานของชมรมพาตัวใจกลับบ้านก็ไม่สามารถทำได้เพียงผู้เดียว ทำไม่ได้ ทำกลุ่มเดียวไม่ได้ ไม่มีงานใหญ่อันไหนหรอกค่ะในโลกนี้นะคะ ที่จะสำเร็จได้เฉพาะด้วยคนคนเดียว หรือกลุ่มคนนะคะ ไม่กี่คน ไม่ใช่ มันจะต้องเป็นการประสานงานนะคะ ของคนหมู่มาก ที่จะมาช่วยกันเสริมไม่ทางใดก็ทางหนึ่งที่จะทำ ฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่อาจารย์เนี่ยต้องการที่จะฝากพวกเราไว้นะคะ เป็นของขวัญปีใหม่ อยาก